สวัสดีค่ะวันนี้ขวัญใจ Style จะพาทุกท่านมาพายเรือคายักคุณพ่อคุณแม่อยู่ข้างหลังพายเรือคายักที่น้ำผุด ปากช่องนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไงตอนนี้
นุกนานนุกนานตอนนี้คุณขวัญใจ Style กำลังพายเรือคายัก เออไปดีๆนะแข่งกับป๋าดู ดูสิ วู้ สนุกไหมคะ นะ <laughs> ขวัญใจ Style ติดสายกัน เอาดันเอานั่น ดันเอาเลย <laughs> แซงกันซะแล้ว พ่อกับลูกแซงกันซะแล้ว โอ้ โอ้ตัวนี้เป็นสาหร่ายนะคะเนี่ย เออสาหร่ายข้าวเหนียว เนี่ยเต็มไปหมดเลยเป็นสาหร่ายพายเรือบนสาหร่าย เห็นธรรมชาติเลยเนี่ยยอด น้ำตกน้อยๆตกลงมาจาก หน้าผา ที่นี่ เรามาพายเรือคายักกันที่ น้ำผุดค่ะตำบลหมูสี อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมานะคะ